เราจะมาทำไข่ลวก ยกขึ้นได้เลย ตักออก เทน้ำทิ้ง น้ำ ใส่ไข่ลงไป น้ำเย็น ตักออกพักไว้ อุปกรณ์ แก้วกับช้อนชา คนแม่ดูบรรยากาศตอนเช้าหลังบ้าน ช่วยเห็นนกกระยางไหม นกกระยางไงนกกระยาง เอ้า อุ๊ยช่วยเจ็บ นกกระยางมันตัวเล็กเกินไปป่ะมองไม่เห็น ดูอันนี้เขาทำอันนี้เขาไถ จะทำนา นกกระยางของพี่มันตัวเล็กมากมองไม่เห็น บรรยากาศหลังบ้าน อืม โน่น อ่ะเรามาทำไข่ลวกกัน สองใบทำทุกเช้าให้พ่อทานนะคะก่อนไปทำงานสองถือให้หน่อย อย่าโดนนะอย่าโดนปุ่มนะ แล้วก็จะมาทำ เนี่ยค่ะทุกคน นี่ค่ะเห็นไหม ลวกไหม ลวกน่ากินมาก เกือบสุกเลยค่ะลวกเกือบสุกเลย เนี่ยทำทุกเช้าอีกใบหนึ่ง อืม ทานไข่ลวก ทุกเช้าก่อนมาทำงานนะจ๊ะ ทุกคนนี่เห็นไหม แป๊บนึง แตก เอาซอสกับพริกไทยหน่อย ทีนี้เราก็จะเอา ไข่ลวก ทีนี้เราก็จะเอาซอสกับพริกไทยใส่นะขอบคุณค่ะ นะคะทุกคน ซอสใส่ไปเลยจ้ะซอสแม็กกี้ ปกติชุบจะมีขนมปังด้วยอันนี้พริกไทย แต่วันนี้ขนมปังหมดกินแต่ไข่ลวกไปแล้วกัน ไปเสิร์ฟกันจ้ะ ได้ละใช่ไหม ไป ไข่ลวกมาแล้วจ้า เช้าไข่ลวก